เกษตรกรในอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์เลยต้องเร่งสูบน้ำเข้านา เพื่อช่วยต้นกล้าต้นกล้าที่กำลังยืนต้นตายจากปัญหาภัยแล้งนะคะ บางจุดนั้นต้องสูบน้ำต่อถึงสามทอดกว่าจะได้น้ำ ขณะที่ริมสระน้ำขณะนี้ก็เต็มไปด้วยเครื่องยนต์ทางการเกษตรค่ะ ซึ่งวันนี้เปลี่ยนมาสูบน้ำเข้านาแทน ไปติดตามความเดือดร้อนของชาวนาจากคุณอรรถพล ดวงจินดาค่ะ
ผืนนาที่แตกระแหงกับต้นข้าวที่เหี่ยวเฉาเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นเหลืองอ่อนเพราะขาดน้ำในผืนนาของเกษตรกรตำบลหูกวางอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์กินพื้นที่กว่า สี่พัน ไร่จนชาวนาต้องรวมกลุ่มนำเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำจากแม่ปิงที่อยู่ต่ำกว่าคลองสะท้อนหล่อเลี้ยงนาข้าวอีกสามตำบลจนริมฝั่งแม่น้ำดานดาดไปด้วยเครื่องยนต์ทางการเกษตรอย่างที่เห็น
ต้องการน้ำช่วงนี้เลยเนี่ยถ้าไม่ได้ตอนนี้ก็คือไม่ได้กินละ จะรีบหมดเลยเนี่ย
ถัดขึ้นไปปลายน้ำชาวนาต้องสูบน้ำส่งต่อถึงสามทอดจากแม่ปิงสู่คลองจากคลองสู่สระก่อนจะไปถึงผืนนาของแต่ละคน
จากสภาวะแห้งแล้งอย่างหนักทำให้เครื่องสูบน้ำของชาวบ้านหลายสิบเครื่องต้องจอดทิ้งไว้เพื่อรอการสูบน้ำจากแม่น้ำปิงก่อนที่จะสูบน้ำจากตรงจุดนี้ขึ้นไปพื้นที่ปลายนาอีกครั้งครับ
ล่าสุดกรมชลประทานนำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่สี่เครื่องมาช่วยเหลือเกษตรกรป้องกันปัญหาเปิดศึกแย่งน้ำในอนาคต
ใช้เครื่องตัวเองมามาตั้งเนี่ยแล้วไม่ได้น้ำมันก็จะมีปัญหาคุณจะมาอ้างอะไรไม่ได้ว่าฉันสูบของฉันมาถ้ากรมชลหรือทางภาครัฐมาตั้งเนี่ยมาตั้งตรงนี้แล้วเนี่ยจะได้มีการแบ่งแบ่งบายกันได้จะได้ลงตัวเพราะทางภาครัฐเขาได้มาช่วยเหลือ
จังหวัดนครสวรรค์ประกาศพื้นที่ภัยแล้งแล้ว ห้าสิบสอง ตำบล สี่ร้อยหกสิบ หมู่บ้าน คาดว่าเดือนเมษายนความเดือดร้อนจะเพิ่มมากขึ้น อรรถพล ดวงจินดา รายงาน